โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอย่างเช่นเคยนะครับ โดยสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Grow a Garden กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำงานเขาเรียกว่าอะไรนะ บอกว่าตอนนี้มันกำลังมีอัปเดตยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ ก็คืออัปเดตแอดมินอัเบลนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ โดยวันที่ผมเนี่ยเราลงน่าจะเป็นวันที่เขานั้นกำลังเปิดศึกกันแล้วนะครับ ระหว่าง Sammy นะครับกับjandel นะครับ ฮะ อันนี้ของใครเนี่ย อ๋อผมเอง อย่างนั้นเดี๋ยววางไหม งงเลยครับ งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะ ว่าทำไมสไปโนมันเดินอย่างนั้นใช่ไหม วันนี้ครับ ตัวเขียวเหมือนกันเลย <laughs> โดย กิจกรรมเนี่ยที่จะอัปเดตเข้ามานะครับ มันก็จะมีกิจกรรมอันนี้ด้วยครับ เป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมที่ ให้ใส่ชุดแบบนี้เลยครับ โดยเดี๋ยววิธีทำเนี่ยเดี๋ยวผมบอก ผมขอเอาผลพิกแพรเนี่ยไปใส่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกันนะทุกคน ชึบ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็เอามาใส่กันเลยนะครับทุกคน สไปโนใครเนี่ย มันมาเดินเกะกะข้างนอก ก็ของผมนี่หว่า หรือว่าผมไม่ได้ให้อาหารมัน ก็เป็นไปได้ ให้อาหารก่อนแล้วกัน แล้วถ้าเราให้ไข่กับสัตว์เลี้ยงอะจะเป็นยังไง ยังไม่เคยลองนะ และไม่คิดจะลองด้วย เอ้า ได้ spore seed pack มาเฉย ดี เมื่อกี้พ่อใส่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ภูมิก็สูงสุดอยู่ดี เพราะว่ามันมีใส่ตั้งแต่ตอนแรก เอ้ยพ่อได้ของไหมเมื่อกี้
ไม่จะมาเก็บไอ้ลูกเขียวๆเนี่ย
โอเค ถ้างั้นผมยังไม่เก็บนะ ผมขอทำการอาหารโกลเด้น กูด ต้องขอบอกก่อนนะครับทุกคนนี่ทุกคนจะมาแลกภายหลังนี่ไม่ได้แล้วนะ เราไม่รับแลกแล้วใช่ไหมครับ เพราะเนื่องจากตอนนี้คือเรารับแลกได้แล้ว คือรับแลกในที่นี้คือเราไม่ได้เอาไอห่านเนี่ยไปเทรนนะ นี่เราว่าเราจะเก็บห่านไว้ เพราะห่านตัวนี้มันตัวใหญ่ด้วยนะทุกคน ก็ ถือว่าใหญ่อยู่แหละ เกือบ10โลเนาะ ประมาณ 6-7 โล
ก็ถือว่ากลางๆกัน
เพราะว่าตัวแบบไซส์ด้านบนเนี่ยมันประมาณ 0.89 เนาะประมาณนั้น เฮ้ย ได้ ปีสติ๊กมาต้นนึง ได้แหละ spoil egg เฮ้ย ดีอยู่นะ spoil egg ใช่ไหมเขาเห็นว่าเขา spoil มามีให้ craft ด้วยนะ เชฟไม่มี ไม่มี อือฮึไม่มี ชึบไม่มีละ นี่พ่อเหรอพ่อมาปีนอย่างนี้จริงเหรอ แนะนำถ้าอยากเล่นแบบมี shift lock อะแล้วเราขี้เกียจปรับแต่งใช่ไหมเราก็แค่มาทำการซูมหน้าจอตัวเองเข้า ปีนขึ้นถึงละ เอ้ยลืมของรางวัลอย่างหนึ่งใช่ รับเลยเฮ้ย spawn egg ดีอยู่นะแล้วก็มาที่คุณลุง ที่จริง warp เอาก็ได้แหละแต่ว่ามันมีของรางวัล
ระหว่างทาง
ใช่เฮ้ยอีก6 นาทีอีกประมาณ7 นาทีมารับของเพิ่มได้งั้นลงไปก่อนแล้วก็นะครับเราไปเจอดิวคุ้มมามากมากมากเลยเสียดายและคุณเลยใช่ไหมครับ โดยดิวเนี้ยมันเป็นดิวที่เราเอาไอ้เจ้าดิโลเนี่ยดิโลสีลุงนะครับเอาไป trade ได้ mimic octopus มา1ตัวกับ Spino 1ตัว แต่ว่าเราได้ตังค์มาด้วย ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งตังค์เนี่ยมันอยู่ที่ 5 QA เลยนะครับ หรือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากตอนนี้ผมบอกเลยว่าตังค์แซงเพื่อนเรียบร้อยละ นี่นะแล้วพ่อเรานั้นก็ได้ทำการให้เรามานะครับ1 QA เลยแล้วพ่อเราก็ใช้ยังไงไม่รู้นะครับเหลือแค่3
ลี
โอ้
ลีอยากได้ตัวนั้นอะแต่มันไม่ออกเลยอะ
รอดวงเอาอัปเดตหน้ายังอยู่ครับ ส่วนต้นด้านไอ้ต้นยักษ์นี่ก็หายไปแล้วนะครับคือผมไปเก็บมาแล้ว นี่ก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นนะครับว่ารูปร่างมันประมาณนี้เลยนะ ก็มันใหญ่เกินไปนะเขาเลยย่อมาเหลือใช้เท่านี้ดู
เนี่ยพ่อมองเห็นอยู่เนี่ย
เหมือนผม อันนี้เป็นแผ่นครับเป็นแผ่นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแผ่น Ancient Amber อ่ะอันเนี้ยนะ โดยที่จริงอ่ะมันคืออันเล็กมากอ่ะ ดูครับทุกคนเหมือนผมเป็นจอมเวทอ่ะดูจอมเวทไล่มนต์ไล่คาถาอัมโบโกโป <laughs> ผมว่าผมจะใช้อันนี้แกล้งคนได้นะแบบทุกคนยังเห็นผมเสกเวทไหมปุ๊บนี่เสกเวทเลยเวทมนต์ คุณไสยศาสตร์ นี่ไงโอ้โหโคตรเท่อะทุกคน ความรู้สึกผมคืออย่างกับจอมเวท เบียวใช่ครับใช้คำว่าเบียวนะครับแล้วก็เมื่อกี้ต้นหัวเนี่ยเพิ่งหายไปนะครับซื้อไม่ทันจีจี อุ้ย ของพ่อก็มีเบียวไม่เท่าหนูหรอก <laughs> ของหนูเบียวว่ะดู โอ้โหต้นใหญ่มากอันนี้ละคุณขโมยให้
ก้าวหาง
อ๋อ
นี่ก็ใช่
โอ้ย นี่ อันนี้จำได้เลยน้องเขาให้มาตั้งต้นนี่พ่อดมหน่อยไหม <laughs> ดมหน่อยไหมนี่อ่ะดมนี่น้องให้มาเลยนะ Candy Blossom ซึ่งตอนนี้แทนที่ด้วย Bone Blossom แทนละ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับส่วนผมนี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนศาลเจ้าใหม่แล้วนะครับ ไข่ Fortune Egg เดี๋ยวเราลองเอาไปขายดู Fortune Egg ว่าไงครับพี่ชาย ให้เท่าไหร่20 ล้านโอเค thank you เก็บไข่ให้หมดเลยทุกไข่ทุกใบมีคุณค่าโชคดีมีชัย เหมือนขนาดของเป็ดมีผลกับไข่ด้วยนะครับ หรือผมคิดไปเอง แหละ ชึบมา อ่ะนี่ครับ Fortune
ของพ่อ 170 กว่าล้าน
โอ้โหน่าบิดจังเฮ้ยมันทำให้ ผลในส่วนผมติด Fortune ให้ทายติดอันไหน
ใบนี้ก็174 ล้านอยู่
ดูครับสิ่งที่มันติดใช่ไหมไม่ใช่ต้นใหญ่เวอร์วังอลังการดูข้าวโพด <laughs> สีเหลืองเหมือนกันไง เอามัดเราต้องส่องนิดนึงเอามัดนะแต่เหมือนติดอันนี้จะคูณเยอะนิดนึงใช่ไหมครับ Magnify อ๋อไม่ต้องพิมพ์ MG ไม่ใช่ MY MG อ้าวก็ไม่ใช่ ต้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ อ๋อ มันกดหัวใจอยู่ โอ้จะบ้า เออเนี่ยถูกแล้ว โอ้ ไม่ได้ช่วยเลย แล้วอันปกติอ่ะ อันปกติอ่ะ เออ คูณมา คูณประมาณคูณ10นะ ประมาณนะ โดยประมาณ ไม่หรอก ไม่ใช่ประมาณอ่ะ ใช่เลยอ่ะ โดย fortune นี่คูณ10นะทุกคน ลองคำนวณดูนะ108ไป เธอตอนเนี้ยใช่ไหมพ่อเห็นว่ามันมีสไปโนเดินอยู่แถวต้นถั่วไหม ถามหน่อย ไปดูให้หน่อย ภูมิเนี่ย เห็นไอ้สไปโนเนี่ย ภูมิใช่ไหมมันเดินอยู่ตามต้นถั่วเนี่ย
มันมีอยู่คนนึงอะ ในส่วนเนี้ย
อันนี้มันสไปโน <laughs>
มันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ส่วนเนี้ย
มันสไปโนภูมิ อันเนี้ยใช่ไหม มันเดินเพ่นพ่านได้ <laughs> พูดจริงนะทุกคน ใช่ มันบักออกสวนเนี่ยทุกคนกลัวกันหมดเลย ฮะ สไปโนใครอ่ะ <laughs> ดูครับมันมี pick up ได้นะ เนี่ยของภูมิจริงนะ เนี่ยดูเลย อ่ะ เนี่ย จริงไม่จริง ดูเลย วีวีนะ วีวีนะ วีวี ไอวีวีออกมาทำไมเนี่ย โอ้ ดูไปบ้านคนอื่นแล้ว โอ้ โดยวิธีการเปลี่ยนชุดเนี่ย เดี๋ยวผมบอกให้เลยนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ นี่ที่พี่แกเลย แล้วก็เขาจะบอกว่า สวัสดีคุณอยากเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากแก้แค้น Sammy ไหม ฉันมาเพื่อสั่งสอน Sammy นะโอ้โหแล้วก็เมื่อเรากดไปนะครับ กดตรงกลาง I want to join นะครับ ทีนี้เขาก็จะ welcome แล้วก็มีให้ใส่อวตารซึ่งผมใส่อยู่แล้วนะครับทุกคน พูดง่ายๆเป็นอวตารให้เป็นแบบอันนั้นอะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับ อาจจะผ่านมาแล้วสัก6 นาทีแล้วก็ได้นะครับสวัสดีพี่ยักษ์ พี่โฟโฟฟัมว่า โอ้ย4 วิ 3 2 1นี่ขอของดีพี่ชาย เออเพื่อไม่มีอะไรค่ะ ผมจะลองเสี่ยง ผมจะเสีย 88.9B เชื่อว่า เอ้ย 88.6B เชื่อว่าต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง เยี่ยมมากทุกคน เราได้ spawn seed pack มานิดเดียวเอง แล้วเราไม่ได้อะไรอื่น เฮ้ย คุ้มหรือเปล่าเนี่ย ไม่คุ้ม ตอนนี้นะครับ ที่ผมนั้นก็มี spawn seed pack แล้ว เยอะนะ เอาจริงอะใช่ไหม18 อัน ตอนแรกมี 41 นะทุกคน เปิดไป ได้เข็ม ไม่เป็นไร เราได้ 0.5 มา2ต้นก็ดีละ จังหวะนี้นะครับ แล้วก็รอไปตึงๆนะ ส่วนเหมือนอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นที่ craft นะทุกคนบอกก่อนนะ เป็นที่ craft ใช่ไหมครับ
มันจะครับไข่
อือฮึ แล้วก็
ซีแพ็คอะ
ลื ม
มั้งประมาณนั้นแหละ
ส่วนทุกคนเราก็ได้ดีลข้อเสนอดีๆมาแล้วใช่ไหมครับ คือเป็นข้อเสนอที่ผมบอกไว้ต้นคลิปเลยว่าไม่รับ trade แล้วนะสำหรับใครคนไหนที่อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมา trade ไอ้เจ้าตัวอะไรนะ
ห่านทองคำ
ใช่ คือ
คือเราได้เฟรนช์ฟรายมาแล้ว
แป๊บนะแป๊บนะเออเออรู้ แต่พ่อเอาเสามาตั้งรอบๆสวนเหรอ
ไปแล้ว
สวยดี ไม่ดิ พูดว่ารอบๆสวนไม่ได้ พูดว่าหลังสวนดีกว่าเหมือนตอนนั้นไงที่พ่อเอาร้านเพชรเซลมาวางอะ <laughs> แล้วก็เอาออก โดยนี่ครับก็เป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เฟรนช์ฟรายน้องเฟรนช์ฟรายเรา ถือว่าอันนี้คือตัวปกตินะ ขนาดแบบปกติไม่ได้ตัวใหญ่มาก ประมาณ36นาทีนะครับ เพราะอันนี้เราทำบัคลิงไปด้วยเนาะ
ใช่
ครึ่งชั่วโมงก็ดีอยู่แหละอะเพราะตอนแรกชั่วโมง นะครับ อายุมาก็คือ16นะครับ โดยตัวที่เราเอาไปแลกก็คือเป็นไรจูสายฟ้านะครับ ซึ่งที่ผมยังมีอีกนะครับมีเพียบ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกคน เนี่ยผมยังมีอีกหนึ่งสองที่รหัสนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ เราสามารถไปหาแลกได้ทุกเมื่อด้วยใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ เรานั้นได้ทำการเอาอีกตัวนึง ซึ่งมันก็คือ Mimic Octopus นั่นเองนะครับ ทุกคน ใช่ โดย Mimic Octopus เราคิดว่าเอามาแลกไอ้เจ้าตัวเนี้ย เราจะได้อัพเวลไอ้ Mimic Octopus หรือว่าตัวอื่นๆได้เร็วมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุ้ม
ก็เดี๋ยว
แต่ถ้าอัพเวลอะไรตันหมดแล้วก็คงจะเก็บไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็รอ trade หา Mimic Octopus อะไรเพิ่มก็แล้วแต่ว่ากันไปตามสถานการณ์ ประมาณนี้แล้ว ระหว่างที่เรารออัปเดตนะครับเพราะเรามีแผนการว่าจะสร้างสะพานที่ยาวขึ้นไปสูงเหนือต้น bone blossom ทุกคนเห็นโครงสร้างสะพานนี้ไหมใครใครเดินขึ้นไปนะครับถล่มปึ้มเพราะไม่มีเสาค้ำเลย เฮ้ยมีสิมีระหว่างตรงนี้นะครับ ต้น bone blossom กับแค่ตรงนี้เลยนะครับระหว่างทางไม่ปลอดภัยนะ ใครเดินก็ ไม่รับผิดชอบใช่ไหมครับ
อือฮึ
อือฮึตกก็คือตามนั้นไม่รับผิดชอบ หรือเวลามาสวนนะครับ ก็อาจจะโดนพ่นพิษใส่ตาไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าโอเค เป็นกฎที่ต้องโดนละแล้วอาจจะโดนราชินีผึ้งต่อยด้วยนะ แต่ของผมหนักกว่า โดนสไปโนกินก็มีได้ โดนห่านจิกก็ได้ โดนทีเล็กเขมือบก็ได้ ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่อย่าเผลอกินฮอทดอกผมละใช่ไหม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดไข่กันด้วยนะทุกคน ผมมีไข่อยู่ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะเปิดได้ไหมน่าจะเปิดได้แหละผมหวังว่าจะได้ห่านมาอีกตัวนึง เอามาคู่กัน ผมรอให้มันอันนี้เลี้ยงเลเวลก่อน จะได้เปิดมาได้เลเวลเยอะๆเลย อู้ยมาขี้เกียจรอละ เรามาเปิดด้วยฟองแรกกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนทำศาลแห่งใหม่ ขอให้ดวงดีเหอะนะครับ หลวงพ่อคอยาวนะ เพราะคอยาวนี่ทำให้สัตว์เลี้ยงใหญ่ขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลวงพ่อคอยาวช่วยลูกด้วย มีไข่ตั้ง2ใบเลยนะ เก็บไข่ด้วยอะเอาไข่มาถือ เป็นสิริมงคลครับทุกคน เป็นสิริมงคล ต้องได้แล้วล่ะ ถือไข่มาสักขนาดนี้ ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหมห่านอ่ะ โอ้ ขายสิครับ รออะไรอ่ะ ขายสิ เอาไหมพ่อหนุ่มเบคอน เราให้ เอาเหอะเพื่อน ไม่นะเพื่อน เอาเหอะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห delete ทำไมอ่ะ โอ้ ไม่มีใครอยากได้น้องกระต่ายหน่อยเหรอ น้องกระต่ายสุดคิมิโนโตะเลยนะ เพื่อนอ๋อโอเค โอเค ได้ละได้ละ แตงมากครับ ว่าเราต้องทำการอันนี้เนาะ สุ่มต่อเลย อุ้ยเยี่ยมมากปลาคอย สุ่มต่อ อ๋อ น้องซีดิ้งเอามาทำไมอะครับ น้องซีดิ้งอะ เดซี่นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกผมไม่รีวิวเจ้าเดซี่ คาวอยู่แล้วนะ คือขายไปได้เลย มันตัวมันต่ำ สำหรับผมนะ เอ้ยแต่ใครจะไปรู้อาจจะเป็นเหมือนเม่นก็ได้นะ เม่นประเสริฐอะ อันนี้ได้เลยห่านมา ขายสิครับ รออะไรอะไม่น่ามีใครเอาละ ขายเลยครับ ได้80,000โอเคเยี่ยมมาก ผมจะไม่วาง spawn egg ไปเพิ่มนะครับ ผมจะวาง sand egg ไป ตึบ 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 เยี่ยมมาก โอเคครับ เชิญมาดู quest กัน เดี๋ยวไล่ทำ quest ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จเองนั่นแหละครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมกำลังพยายามทำเจ้าแลอยู่ แต่ว่าผมยังไม่มี daffodil อะดิ ประเด็นอะ โอเค ก็เปิดไข่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไป นี่เป็นแบบเดิม ประมาณนี้เนาะครับ ก็แค่มาบอกให้รู้นะทุกคนว่าแบบเรานั้นได้ทำการแลกสำเร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็เตรียมตัวก่อนอัปเดตด้วยนะครับทุกคน ให้ทุกคนใส่ชุดนี้ตลอดทั้งอัปเดต ก็จะได้เป็นเจ้าเสือ เอ้ย สิงโตอะสิงโตมะนาวนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ ที่เขาบอกมา ก็ใครรู้เพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับทุกคน ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปของ Phoom พาเพลินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะทุกคน